ซื้อเสื้อชมพูได้ยืมเงินจำนวน10 ล้านบาทจากซอแต่ซอบอกว่าตอนนี้มีแค่2 ล้าน ถ้าเดือนนี้มีแค่2 ล้านเอาไปก่อนได้ไหม แล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ ผมก็ได้บอกซอไปว่าผมจะเอาเงินไปบริจาคให้พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์2 ล้านบาทซื้อเสื้อชมพู 20,000 ตัว ผมก็ได้คุยกับพี่บิณฑ์ว่าเดี๋ยววันพุธจะโอนตังค์ให้นะ2 ล้าน ก็ซึ่งเป็นข้อตกลงละจบละก่อนถึงวันโอนตัง2 วัน 3 วัน ซอได้โทรเข้าหาผมบอกว่าโทรหารองต่อหน่อย ผมก็โทรหารองต่อ รองต่อก็บอกว่าอ้าวแล้วจะเอาเงินไปบริจาคให้บิณฑ์ทำไม2 ล้าน ผมก็บอกว่าโครงการเสื้อชมพูบริจาคให้ศรีราช บริจาคให้ศรีราชด้วยเงินตรงนี้ให้ศรีราชทั้งหมด แล้วจะได้รับของนู่นของนี่ รองสันทนะก็ด่าผมกลับมาว่าเราจะไปเป็นทาสเขาเหรอไปเอาเงินไปให้เขาใช้นู่นใช้นี่ฟรีเหรอทั้งที่เราไม่ตรวจสอบเลย ผมก็บอกว่าผมมั่นใจพี่บิณฑ์แน่นอนพี่บิณฑ์คงไม่เอาเงินแบบนี้ไปใช้เพราะเขาช่วยเหลือประชาชนมาเยอะมาก ผมก็บอกตอบรองสันทนะกลับไปแบบนี้ รองสันทนะก็บอกว่าโป้นั้น2 ล้านโป้ไปหาที่อื่นนะ อะไรแบบเนี้ยบอกว่า พี่ไม่โอนให้ พี่ไม่ให้ซอโอนให้ผมบอกไม่เป็นไร แต่ผมอยากทำจริงๆนะพี่เพราะเงินผมก็คืนพี่อยู่แล้วลองตอบกลับว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตรวจสอบเองขอเบอร์บิณฑ์หน่อยผมก็ให้เบอร์บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไปเบอร์พี่บิณฑ์ไป หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันวันที่25 26รองสันทนะโทรบอกผมว่าจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วก็ไม่ได้โทรหาบิณฑ์แล้วไม่โทรหารองสันทนะตลอดมาจนถึงกระทั่งวันเนี้ย มีข่าวว่ารองสันทนะร้องดาราดัง นักข่าวก็โทรหาผมเต็มเลยว่า อะไรเป็นอะไรผมก็งงไปหมด ต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้เรื่องท่าน กับพี่บิณฑ์จะทะเลาะอะไรกันอย่าเอาผมเข้าไปเกี่ยวข้องจะการเมืองหรือตรงไหนก็แล้วแต่ผมไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นะฮะผมอยากจะฝากคุณสันทนะไปเช็คข้อมูลให้ดีแล้วค่อยเอามาพูดเอาจริงๆผมฟ้องกลับได้เลยเพราะคุณสันทนะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มาพูดมั่วๆแบบนี้ทำให้ผมเสียหายเพราะคุณสันทนะไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะคุณบินยังบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมมองเสี่ยโป้เปลี่ยนไปเลยจากที่เคยชื่นชมตอนนี้เขาทำตัวไม่ใช่ลูกผู้ชายเขาควรออกมาพูดความจริงถ้าไม่อยากซื้อเสื้อก็บอกไม่ต้องเกรงใจผมโป้โตขนาดนี้บอกกันตรงๆไม่ใช่ไปฟ้องผู้ใหญ่
ที่อุบล1 ล้านเฮ้ยเสี่ยโป้เคยบอกว่าจะให้เรา20 ล้านนึกขึ้นได้ ก็เลยโทรไปหาเสี่ยโป้บอกเฮ้ยน้องตอนนี้มันมีอย่างนี้พวกเสื้อสีชมพูเนี่ยพี่อยากถ้าเกิดได้สมมุติได้นะพี่อยากไปแจกพี่น้องประชาชนเลย วันไหนใครรับเสด็จก็ใส่เสื้อสีชมพูนะแล้วรายได้ทั้งหมดให้เข้ากับศิริราช โอ้พี่ ยินดีเลยพี่ไม่มีปัญหาเลยถ้างั้น พี่นัดเสี่ยโป้คุยกับคุณนิรันดรเขาขอแค่100,000 ตัว แค่100,000 ตัวคือเงิน10 ล้าน ถึงวันพุธที่ต้องดิวเอาเสื้อล็อตแรกออกมาก่อน 20,000 ตัว เสี่ยโป้บอกว่าจะโอนให้2 ล้าน วันจันทร์ผมก็โทรถามทางคุณนิรันดร์เสี่ยโป้โอนเงินให้ยังที่จะเอาเสื้อออกมาอ๋อยังไม่เห็นมีเลยครับพี่โทรไปถามศิริราชยังไม่มีใครโอนมาผมก็หาเสี่ยโป้ เสี่ยโป้ก็บอกว่าตอนนี้ผม ไม่สะดวกเดี๋ยวผมจัดการให้แต่วันพุธเดี๋ยวผมโอนให้แน่นอนนะครับพอดีผมมีเรื่องคดีที่ไปยิงเยิงอะไรกันในสปาอะไรนู้นล่ะ พระราชศุกร์ผมก็ลองโทรใหม่
คุณผู้ชมฮะเวลาด้วยเวลาจำกัด
ส่วนไหนบ้างเขาก็พูดในลักษณะเดียวกันกับที่ผมรับทราบมาจากโป้ก็คือเป็นการ บริจาคเพื่อสมทบทุนให้กับทางโรงพยาบาลศิริราชโดยโครงการนี้ก็มีการจัดทำเสื้อยืดสีชมพูจริงตามอย่างที่ว่า เมื่อมีโครงการจริงมีการนำเสนอโครงการและทางโรงพยาบาลศิริราชก็รับทราบโครงการนี้จริงผมก็ได้ทำหนังสือสอบถามไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วในการสอบถามทั้งหมดทั้งที่ศิริราชพยาบาลหรือที่ประธานกรรมการโครงการ ก็ได้ถามถึงชื่อของนักแสดงคนนี้ว่าเขาได้เกี่ยวข้องกับโครงการหรือว่าทางโรงพยาบาลหรือทางประธานกรรมการเนี่ยเจ้าของโครงการนี้ได้มอบอำนาจให้เขาเพื่อจะเปิดรับบริจาค กับบุคคลทั่วไปไหมเนื่องจากว่ามันมีความผิดปกติตรงที่ นักแสดงคนนี้บอกว่าในการบริจาคเนี่ยให้บริจาคเงิน เข้าบัญชีส่วนตัวของเขา ซึ่งในโครงการถ้าที่เปิดเรารับบริจาคทั่วไปเป็นโครงการใหญ่ๆทั้งสิ้นเนี่ยจะมีบัญชี เฉพาะของแต่โครงการแต่ละโครงการนะหรือกระทั่งของทางโรงพยาบาลก็จะมีบัญชีแต่ในกรณีเนี้ย เป็นการบอกให้โอนเงินนะ ตามที่เขาแจ้งนะ เข้าบัญชีส่วนตัวเขาเลย ซึ่งเมื่อผมจึงได้มีการคุยกับเขาและสอบถามเขาในประเด็นเรื่องทำไมจะต้องผ่านเขาจะต้องผ่านบัญชีส่วนตัวเขาซึ่งเขาให้ความชัดเจนกับผมตรงนี้ไม่ได้ ในวันนี้ผมได้ตรวจสอบแล้วนะ ในระดับหนึ่งนะ เห็นว่า นักแสดงคนนี้ไม่ได้เคยเกี่ยวข้องกับฟังโครงการแล้วก็ทางโรงพยาบาลศิริราชเลยนะแล้วโดยภาพลักษณ์ของบุคคลคนนี้การพูดคุยในการที่บอกให้ประชาชนคนทั่วไปเข้ามาบริจาคในการที่จะทำเสื้อยืดสีชมพู ตัวละ100 20,000 ตัวหรือกับคนอื่นรายอื่นอีกผมไม่ทราบนะ แต่เขาจะแอบอ้างภาพลักษณ์ของความที่เขา กับสถาบันนะตรงนี้ซึ่งผมเห็นว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่า ทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบ โดยตรงก็คือสำนักงานตำรวจสันติบาลเนี่ยหากไม่ดำเนินการ